สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปพยากรณ์โดยอาจารย์โมทนาประจำสัปดาห์ที่ 15-22 มีนานะครับ 2554 นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ของสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีอาจารย์ค่อนข้างจะใช้คำว่าดีมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับในสัปดาห์ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากในเรื่องการงานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ อันดับแรกนะครับมีสติสวดมนต์ชินบัญชรให้เยอะที่สุดนะครับและเป็นไปได้สวดวันละหนึ่งจบแล้วจะดีมาก เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ปัญญาในการแก้ไขปัญหาอยู่ในทางที่เฉียบแหลมเลยทีเดียว ไม่ว่าปัญหาอะไรคุณสามารถแก้ไขได้ แต่ใช้เวลาพอสมควรมากน้อยเร็วเร็วช้าอยู่ที่ปัญหานั้นเล็กหรือใหญ่นะครับ แต่แก้ได้นะครับ รวมถึงยังมีสติยับยั้งชั่งใจประมาณตนอย่าถือตัวอย่าหลงตัวเองนะครับ มีที่อย่าเขาเรียกว่าลดทิฏฐิตัวเองลงไปด้วยจะดีมากนะครับ เพราะว่ารวมถึงให้นำตัวเองนะครับเข้าไปอยู่สังคมในหมู่นักปราชญ์นะครับ หรือจะอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าพวกราชบัณฑิตนะครับ พวกคิดดีนะครับทำงานขยันนะครับ เป็นคนขยันทำงานตั้งใจทำงานนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้จะช่วยเหลือคุณเกื้อกูลคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานในเรื่องของราชการทางการนะครับ หรือเป็นหลักเป็นการเป็นเหตุผลนะครับ กลุ่มนี้เขาจะแบ่งเงื่อนไขเป็นหลักเป็นตอนให้คุณเลยด้วยซ้ำไป ว่าคุณจะต้องระวังอะไรบ้าง เพื่อนฝูงจะช่วยกันนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันแบบแยกเลยดีกว่านะครับ ว่าในรอบสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คนวันพฤหัสเนี่ยในด้านของการเงินนะครับ การเงินมีเกณฑ์เข้ามาดีครับ แต่ มีแนวโน้มนะครับอยู่ที่ เงินเข้ามาดีแต่คุณจะเป็นคนที่ใจดีนะครับ เพื่อนจะมีปัญหารอบตัวนะครับจะสังเกตคือที่รู้มาจากแต่ละคลิปตัวนะครับ คนมีปัญหาด้านการเงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วเพื่อนจะมาขอยืมเงินคุณนะครับ และแน่นอนครับคุณให้ แต่พอให้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คุณให้ลืมดูไปนิดนึงว่าคุณจะมีรายจ่ายอะไร ซึ่งคุณลืมอยู่แล้ว ตอนนี้คุณก็ยังลืมว่าคุณมีรายจ่ายอะไรที่ตามคุณมา เพราะฉะนั้นค่อยๆคิด ถามว่าให้ยืมได้ไหมไม่ได้ครับนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ให้แล้วเพื่อนลำบากล่ะ ก็เปลี่ยนเป็นให้ยืมเป็นวงเงินที่คุณให้และคุณไม่กระทบกระเทือนคุณนะครับ ก็ไม่ขอยกตัวอย่างแล้วกันเพราะว่ามันเยอะมากยกเดี๋ยวคุณเอาให้หมดตัวอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอีกก็คือระวังนะครับ เพราะถ้าคุณให้หลังจากที่คุณให้ยืมไปปุ๊บคุณลำบากทันที เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่การเงินเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาจากไม่ใช่โชคลาภอะไรมากมาย แต่เข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณทั้งนั้นนะครับ มันสมองความคิดที่คุณคิดไว้ทั้งหมดนะครับ สัปดาห์นี้นะครับขยันเยอะๆนะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้ารับทรัพย์แล้วครับผมนะครับ ตรงนี้เนี่ย บอกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอาชีพค้าขายนะครับ เก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรก็อาจจะรวมถึงนักเล่นหุ้นนะครับ พวก Settrade นะครับ ลองไปดูที่ www.settrade.com ตอนนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนอยากเล่นหุ้นนะครับ แล้วก็พวกทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำธุรกิจ MLM แต่ต้องขอวงเล็บว่ากลุ่มที่ไม่ได้เล่นกับความฝันแบบหลอกลวงนะครับ เพราะช่วงนี้เยอะมากในเรื่องของหลอกลวง ใช้กลุ่มที่เป็นคนจริงนะครับ รวมถึง กลุ่มที่เป็นนักคิดนะครับนักพูดนะครับนักพูดต่างๆหมอนะครับหรือวิชาชีพที่ต้องใช้ตัวเองลงไปทำนะครับมีเกณฑ์ทำสัปดาห์นี้ขยันเลยครับสัปดาห์หน้าคุณรับทรัพย์แน่ๆสัปดาห์นี้ก็เริ่มรับแล้วนะครับแต่หน้าเยอะกว่าอีกนะครับตั้งแต่สัปดาห์หน้าจนถึงนู่นเลยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องสัปดาห์หน้าส่วนการงานนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกถ้าทำอาชีพที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะครับมีเกณฑ์กำไรดีนะครับโดยเฉพาะคุณหมอนะครับมีเกณฑ์คนไม่สบายเยอะนะครับถามว่าดีไหมก็คงไม่ดีในเรื่องของคนไข้แต่คนไข้ก็โชคดีที่หมอรักษาคุณหายเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์จะมีลูกค้านะครับที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยมาชมคุณมาให้กำลังใจคุณเยอะอย่าหลงตัวเองนะครับถ่อมตัวเองไว้เยอะๆแล้วคุณจะโชคดีหนักกว่านี้อีก3เท่าชัดเจนไปเลยนะครับสำหรับคุณหมอนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ข่าวดีในช่วงสัปดาห์หน้านะครับคุณมีเกณฑ์จะได้โบนัสเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากนอกวงการหรือนอกอะไรก็ตามนะครับนอกเหนือจากเงินเดือนและมีเกณฑ์ปีนี้เงินเดือนคุณขึ้นแน่ๆนะครับผมเผลอๆในเดือน2เดือนนี้ด้วยมีเกณฑ์เงินเดือนขึ้นจากการขยันทำงานของคุณนะครับรวมถึงนะครับสำหรับใครที่กำลังจะสอบอยู่คนวันพฤหัสนะครับมีเกณฑ์สอบผ่านถึง 70% 70% ของอาจารย์นั่นหมายความว่าคนวันพฤหัส100คนมีเกณฑ์ผ่านถึง70คนนะครับอีก30ล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนจะผ่านไม่ผ่านนะครับแต่ว่าก็คือถ้าอยากรู้ว่าใครจะเป็นยังไง ติดต่อรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์อาจารย์นะครับ motana888.com นะครับแล้วเข้าไปดูในหมวดติดต่อเรานะครับหมวดเรื่องระเบียบการดูดวงนะครับก็ตรงนี้ก็ลองดูนะครับจะได้รู้ว่าโทรหาอาจารย์ยังไงเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับยังไงก็โทรหาอาจารย์ได้นะครับรวมถึงนะครับเกณฑ์ความรักนะครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่คนวันพฤหัสอาจารย์พูดอาจารย์มีความสุขจังเลยมันมีความรู้สึกว่าดีมากอ่ะคือเกณฑ์ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ลงเอยได้ดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับใส่ชีวิตให้มันหลากหลายเหมือนกับวันนี้เนี่ยสังเกตไหมครับการแต่งตัวอาจารย์ของคนวันพฤหัสนะครับเน็กไทปกติอาจารย์ไม่เคยใส่เน็กไทที่เป็นลายนะครับวันนี้ขอลายนิดนึงเพราะว่า กำลังจะบอกว่าคนวันพฤหัสเนี่ยควรเติมเต็มอะไรในสีสันให้กับตัวเองเหมือนกับอาจารย์ไม่เคยใส่เนคไทลายก็ลองใส่ดูนะครับเพราะฉะนั้นลองทำอะไรที่มันดูแปลกและดูดีนะครับเพราะฉะนั้นทำแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะครับรวมถึงเรามาแยกกันดูดีกว่านะครับมีอะไรบ้างคนเป็นโสดมีเกณฑ์จะเจอคนเก่านะครับและก็มีเกณฑ์จะไม่โสดแล้วนะครับพูดง่ายๆคือคุณจะ เจอคนเก่านะครับแล้วคุณอยากจีบหรือเจอคนที่คุณอยากจีบแล้วคุณจีบติดด้วยแล้วของจีบติดด้วยไม่ได้ไม่อยากจีบอย่างเดียวคุณได้จีบด้วยเผลอคุณแค่เข้าไปคุยเขาก็อยากคุยกับคุณแล้วอะนะครับขอแค่คุณเป็นคนขยันทำงานอาจารย์ขอแค่อย่างเดียวเป็นคนขยันทำงานนะครับแล้วเพิ่มอีก2อย่างแรกมีสตินะครับและสวดมนต์ทุกวันนะครับเท่านี้เองคุณก็จะเป็นคนที่น่ารักมากบางคนวันพฤหัสนะครับอาจารย์ชอบจริงๆนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับผมก็ มีเกณฑ์อยากขอแต่งงานเนี่ยลองวางแผนแต่งงานสิ้นปีไหมนะครับแล้วปรึกษากับคู่ครองของคุณดูไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะครับเลยวันพุธนี้ไปนะครับพูดง่ายๆคือวันพฤหัสบดีนะครับที่จะถึงนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ 15-22 มีนาวันพฤหัสนะครับลองปรึกษาเรื่องความรักหรือชวนกันไปดื่มด่ำบรรยากาศกินข้าวใต้แสงเทียนดูนะครับลองหาเวลาว่างกันดูแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งมันไม่สามารถเจอกันได้โทรศัพท์นะครับถามไถ่กันเยอะๆนะครับสัปดาห์นี้ดีอยู่ในเกณฑ์ความรักที่ดีส่วนคนมีครอบครัวแล้ว อาจารย์ชอบจังเลยให้คนวันพฤหัสนะครับไปทำกิจกรรมกันเยอะๆนะครับแล้วก็พากันไปกินข้าวนอกบ้านนะครับแน่นอนแล้วรวมถึงอย่าให้ความสุขตรงนี้จริงๆความสุขเนี่ยเป็นอะไรที่กว่าจะได้มานั้นยากแต่รักษาความสุขเนี่ยยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นคุณจำความสุขนี้ไว้และจงรักษาไว้และคำว่ารักษาของอาจารย์นะครับก็ลองดูนะครับไม่ว่าจะลองพาแฟนคุณภรรยาหรือสามีคุณนะครับชวนกันไปดูหนังเรื่องแรกๆที่คุณเคยดูกัน ไม่ต้องเรื่องแรกก็ได้เพราะมันอาจจะนานลงแรกๆอย่างเช่นคุณเคยดูที่เมเจอร์นะครับหรือเคยดูที่มาบุญครองก็ลองย้อนไปดูกันนะครับลองย้อนไปดูนะครับหรือถ้าคุณเคยมีเรื่องตลกๆนะครับก็ลองเอาเรื่องนั้นมาพูดนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างของลูกค้าอาจารย์นิดหนึ่งเพื่อไม่เสียเวลาเผื่อคุณนึกไม่ออกคุณเคยอาจจะนัดดูหนังกับ แฟนคุณช่วงก่อนที่จะแต่งงานนะครับแล้วหนังเข้า6 โมงคุณไปสัก ทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งคุณนึกว่ารอบหนังทุ่มหนึ่งเนี่ยคุณก็ลองเอาเรื่องนี้ลองย้อนกลับมาคุยกันอาจารย์คิดว่ามันเป็นความสุขนะแบบ เกือบไม่ได้ดูหนังเนอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ตัวอย่างที่ลองเอาไปใช้กันอาจารย์มีความสุขที่ดูให้คนพลาดนะครับรวมถึง โรคภัยไข้เจ็บนะครับคราวนี้มาซีเรียสกันนิดนึงสำหรับโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคภัยไข้เจ็บคงหนีไม่พ้นเรื่องอาการท้องบิดนะครับโรคกระเพาะนะครับดังนั้นเนี่ยทำงานนะครับก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกินข้าวให้ตรงเวลาถ้านึกไม่ออกหรือไม่มีเวลาว่างก็ไม่กินน่ะซื้อเจเล่ไลท์นะครับติดที่ทำงานไว้บ้างเผื่อหิวก็เจเล่ไลท์ขึ้นมาดื่มนะครับและก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วน้ำที่ดีก็ลองดื่มหาน้ำแร่เมืองนองถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านคุณหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนภูเก็ตนะครับน้ำแร่เมืองนองคุณหาไม่ยากเลยหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆภาคใต้หาไม่ยากครับเมืองนองพร้อมที่ให้บริการคุณอาจารย์คิดว่านะเพราะว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่อาจารย์ก็เคยดื่มและอาจารย์ชอบมากนะครับเป็นน้ำแร่ที่ดีนะครับโดยโรคภัยไข้เจ็บนะครับตรงนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำว่า คุณจะเป็นโสดไม่เป็นโสดไม่รู้นะแต่ว่าคนนมรหัสคุณจะต้องไปทำสังฆทานยา สัปดาห์นี้อาจารย์เน้นนะครับสังฆทานยาและถ้าเกิดคุณซื้อเป็นกล่องนะครับอาจารย์ขอให้คุณซื้อแยกอีก2อย่างนะครับ2-3 อย่างด้วยกันนั่นก็คือ1โวทาเลนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อบางทีมีการเดินบิณฑบาตปวดเมื่อยบ่อยโวทาเลนเป็นยานวดที่ดีนะครับในเรื่องของสังฆทานยาขอเพิ่มนะครับโวทาเลนนะครับเป็นยาโวทาเลนอิมอร์เจลนะครับดีมากนะครับรวมถึงยาเคลือบกระเพาะนะครับอะไรก็ได้ที่คุณมีความรู้สึกคุณเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ ยาไทพาราเซตามอลนะครับจะยี่ห้อไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ไว้ใจไทลีนอลนะครับส่วนคุณไว้ใจยี่ห้อไหนก็ลองดูหรือจะเป็น ของโอสถสภานะครับของโอสถสภาก็มีพาราเซตามอลที่โอเคที่ไว้ใจได้อยู่หลายตัวนะครับลองดูของโอสถสภาดูนะครับผมรวมถึงโชคลาภนะครับคุณมีเกณฑ์ได้ข่าวตำแหน่งเลื่อนนะครับมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะครับได้ข่าวเพื่อนที่คุณรักแต่งงานด้วยซ้ำไปนะครับผมรวมถึงนะครับคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภเจอคนเก่าๆเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วคุณมีเกณฑ์เจอกันนะครับแล้วก็มีเกณฑ์เจอในเรื่องของ สิ่งที่คุณไม่คาดฝันเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ขอเตือนอย่าหูเบามีสติให้เยอะนะครับมีสติให้เยอะๆเลยนะครับแล้วอย่าประมาทนะครับรวมถึงตัวเลขเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ถูกอยู่นะครับแต่ถามว่า ตัวเลขอะไรอาจารย์ขอบอกว่าอาจารย์ไม่สันทัดนะครับจริงๆในเรื่องของตัวเลขช่วงนี้อาจารย์รับปากครูบาอาจารย์จะไม่บอกแล้วด้วยก็ขอประทานโทษไว้ในคลิปเลยอาจารย์ไม่ค่อยสันทัดจริงๆนะครับแล้วก็ยังไงก็ไปซื้อสลากออมสินที่ธนาคารออมสินนะครับเผื่อคุณจะได้ กิจกรรมตัวเลขถูกดีๆแล้วก็ขอให้รวยกันถูกกันทุกคนนะครับสำหรับคนวันพฤหัสส่วนการเดินทางนะครับมีเกณฑ์เดินทางก็คง ช่วงนี้การเดินทางจริงๆที่อาจารย์แนะนำว่าเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วคุณคงไม่ว่างนะครับเพราะว่างานคุณเยอะคุณคงไม่ว่างที่จะเดินทางไปเที่ยวหรอกแต่ยังไงอย่าลืมเดินทางไปทำบุญบ้างนะครับทิศก็คงเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นสระบุรีนะครับมวกเหล็กนะครับปากช่องโคราชนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ถ้าแวะไปปากช่องก็อย่าลืม กุนเชียงปลากลับมาฝากคนในบ้านคุณด้วยนะครับกุนเชียงปลาเจดาอร่อยมากอาจารย์แนะนำนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็พากันไปวัดฟังพระเทศน์พระฟังพระสวดนะครับผมรวมถึงไปทำสังฆทานเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับแล้วก็หาหนังดีๆนะครับสนุกสนุกดื่มดูกันนะครับแล้วก็ดูหนังกันที่บ้านนะครับสำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากหาร้านบรรยากาศซึ่งอาจารย์คิดว่าคุณคงไม่ว่างแต่ถ้าคุณว่างเป็นโสดและอยากหาร้านดีๆก็ลองไปชิวๆบาร์นะครับผู้จัดการร้านพี่หมูเป็นอะไรที่ดีมากๆ entertain ดีนะครับแล้วร้านก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆชิวๆบาร์นะครับส่วนพระนะครับที่อยากให้บูชาช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นพระปางลำพึงหรือพระปางสมาธินะครับลองไปไหว้ทำสมาธิที่ปางนั้นดูนะครับก็จะดีส่วนอัญมณีนะครับค่อนข้างจะเป็นบุษราคำนะครับน่าสนใจเพทายแล้วก็โกเมนนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับลองซื้ออัญมณีไปฝากกันนะครับรวมถึง ในคนวันพฤหัสอาจารย์คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะละคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดวงที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็มีข้อระวังที่อาจารย์บอกไปแล้วมีอะไรบ้างก็ไปนั่งดูแล้วคิดพิจารณาดีๆมีสตินะครับอย่าคิดว่าดวงฉันดีแล้วฉันจะต้องทำอะไรก็ได้ไม่ต้องทำไม่ใช่ดวงคุณดีเพราะถ้าคุณขยันอาจารย์บอกแล้วถ้าคุณขยันนะครับดวงคุณจะดีมากและก็เป็นคนที่ขยันแล้วคูณ4นะครับเพราะฉะนั้นขยันไปเถอะครับคุณดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังไงก็มีสตินะครับอย่าประมาทใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับยังไงก็ฝากเว็บไซต์ของอาจารย์ไว้ด้วยmotana888.com นะครับรวมถึงถ้ามีติชมยังไงก็ ฝากคำติชมมาได้นะครับที่เมลนะครับผมเมลก็จะมีหลายเมลนะครับไงเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขึ้นให้ว่า คุณอยากจะติชมที่เมลไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าอยากจะติชมหรืออยากจะให้ทางทีมงานโมทนา 888.com ไปเยี่ยมชมร้านคุณก็มาที่อีเมลนี้นะครับ dj pat นะครับแล้วก็8 3ตัวนะครับ 888@hotmail.com นะครับส่วนถ้าจะติชมนะครับคลิปก็โมทนานะครับ motana เดี๋ยวขึ้นให้นะครับแล้วก็8 3ตัวแล้วก็ @gmail.com นะครับก็ลองกันดูนะครับส่วนวันนี้จากก่อนจากไปขอแน่นอนนะครับเป็นธรรมเนียมและขอขอบคุณสปอนเซอร์ของอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะครับจาก eCosway นะครับตรงศูนย์อ่อนนุชนะครับตลาดนิรันดร์นะครับแล้วก็สูตรนะครับจากร้านเบตองนะครับที่มังคองชั้นหนึ่งนะครับเสื้อนะครับเอลนะครับผมแล้วก็ Exact นะครับและรวมถึงเน็ตไทนะครับผมจากมังคองเช่นกันนะครับแล้วก็ร้านประกายหยกนะครับนี่ครับร้านประกายหยกนะครับหยกดีหาอีกข้อมูลได้ในเว็บอาจารย์นะครับวันนี้อาจารย์ขอลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมีสติที่ดีนะครับอย่าลืมสวดชินบัญชรกันทุกวันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ